คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาการกีฬาแห่งประเทศไทยครับแน่นอนว่าเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดของวันนี้คือการลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยช่วงเช้าครับก็มีผู้มาเข้าร่วมสมัครถึงสามรายแล้วครับรายแรกประกอบไปด้วยนายธวัชชัยสัจกุลครับตามมาด้วยพลตำรวจเอกสมยศผู้พันม่วงสุดท้ายครับเข้ามาสมัครเป็นคนสุดท้ายคือนายพินิจ ศศินินครับ ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ บรรยากาศวันสุดท้ายของการลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นไปอย่างคึกคักครับโดยนายธวัชชัยสัจกุลหนึ่งในผู้ที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลที่ได้ยื่นใบสมัครไปก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้นำทีมงานของตนเองนำโดยนายก้านรงค์จันทิกอดีตกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเดินทางมาเปิดตัวและลงสมัครอย่างเป็นทางการแล้วเป็นรายแรกในเวลา เก้านาฬิกาที่หน้าห้องประชุมชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาการกีฬาแห่งประเทศไทยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา สำหรับทีมงานของบิ๊กหอยนำโดยนายก้านรงค์จันทิกนายวัชระกนิกาและนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ โดยหลังจากที่ลงสมัครอย่างเป็นทางการเสร็จสิ้นครับ นายธวัชชัยสัจกุลก็เปิดเผยว่าตนเองมีความมั่นใจในการลงสมัครเลือกตั้งนายกสมาคมครั้งนี้มากเนื่องจากตนเองไม่ได้เป็นคนยอมแพ้อะไรง่ายๆตราบใดที่ยังมีโอกาสตนจะลงมือทำอย่างสุดความสามารถ ซึ่งหากได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมจริงๆตนได้ทาบทามบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการฟุตบอลไว้มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหนึ่งในผู้สมัครก็ได้นำทีมงานเดินทางมายื่นเอกสารต่อคณะกรรมการกลางซึ่งรายชื่อสภากรรมการที่น่าสนใจนั้นประกอบไปด้วย นายสุประสินลีลาฤทธิ์ ผู้จัดการทีมบางกอกกลาส และโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลประธานเทคนิคของชลบุรี เอฟ ซี ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนายพินิจ ศศินินอดีตเลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่เคยทำงานร่วมกับนายวรวีมะกุดีก็ได้เดินทางมาลงสมัครเป็นรายที่สามแต่ทั้งนี้ไม่ได้มีคณะกรรมการที่จะลงสมัครแม้แต่รายเดียวซึ่งเจ้าตัวเผยว่าถ้าได้รับเลือกก็พร้อมที่จะร่วมงานกับสภากรรมการของผู้ท้าชิงทุกราย ขณะที่ไฮไลท์สำคัญอยู่ในช่วงบ่ายครับตัวแทนจากฝั่งนายวรวีมะกุดีอดีตนายกสมาคมฟุตบอลจะเดินทางมาลงสมัครซึ่งคาดกันว่านายชาญวิทย์ผลชีวินอดีตรองอธิบดีกรมพละศึกษาจะเป็นตัวแทนลงสมัครในครั้งนี้ ครับและนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศในช่วงเช้าครับต้องบอกว่าบรรยากาศวันนี้เป็นไปอย่างคึกคักโดยไฮไลท์ในช่วงบ่ายครับต้องบอกว่าเราต้องมารอดูกันว่าใครจะมาเป็นตัวแทนของนายวรวีมะกุดีครับ สำหรับช่วงนี้ผมขอนำคุณผู้ชมกลับสู่สถานีครับ